สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้
จอมปลวกนะครับจอมปลวก เห็นไหมครับพี่น้องจอมปลวก
นะครับ อาจารย์พามาขอโชคครับ
มีงูสายลาย
จอมปลวกใหญ่จอมปลวกยักษ์จอมปลวก
อาจารย์จะทำพิธีขอครับ
พญานาคใหญ่นะครับ
ขอแบบใดได้ตัวเลขตัวใด
อยู่ที่
อ่ะรอติดตาม
ศาลาพักศพนะครับ ผมว่าให้โชคแม่นนะครับ ถูกตั้งแต่3ตัวนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าในวันที่ 16 ตุลาคมจะได้เป็นตัวใดกันนะครับเข้ามาแล้วก็ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับคนละแชร์ยิ่ง แชร์เยอะยิ่งรวยนะครับ นะครับครั้งแรกเด้อมื้อนี้ นะครับ อาจารย์พามาขอโชคขอลาภอ่ะพี่น้องก็จังได้ครับ นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับนำเสนอให้พี่น้องไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง นะครับเพิ่นว่ามาขอแล้วได้ตั้งแต่3ตัวนะครับเราก็มาขอ
จอมปลวก
เดี๋ยวรอกันนะครับ ว่าจะได้เป็นตัวไหนกัน มื้อนี้ ขอโดยการจุดธูปนะครับเนาะ
อ๋ออาจารย์จะจุดธูป
บ่ได้เอาแป้งลูบบ่หยัง
อาจารย์จะจุดธูป เสี่ยงทายตัวเลข
เต็มดูพี่น้องปาด ใหญ่คักใหญ่แน่
คือหัวพญานาคนะ
ขนาดว่าไว้สุดเลยเนี่ย ยังเต็มหน้ากล้อง อ่ะพี่น้องสาธุ
จุดเลยถูก
สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง ด้านบนจะมีหยอดแหลมๆอยู่
อ่ะมื้อนี้
นี่พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเป็นจอมปลวกพญานาคนะครับ ก็
ไม่ได้จุดธูปเสียงทายเอาเด้อพี่น้อง ธูปเสียงทาย ว่าสิออกมาเป็นตัวใดกัน เบิ่ง ศาลาพักศพ นี่เมรุเผาศพพี่น้อง
อยู่บ่ล่ะจ๊ะ
นี่
หันหน้า
เพิ่นว่าย้ำขึ้นมาว่าได้ครับแลน
หันหน้าให้ถ่ายได้ครับ
ต้องมาขอย้ำมือเว้น
อยู่ตั้งเลยละกัน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สละทังสะเสนังสะพันธุงนรินทัง
ต้อง
ปริตังนุเตจันตลิเควิมาเน ทีเปลาเทจะคาเมตรุนาคาเนเกหวะตุมิเจเต ภุมมาจายันตุเทวาชรตะลวิสมิยกคันธาปนาคัม ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาตโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาล พระภูมิเจ้าที่ มื้อนี้สิได้มาขอโชคขอลาภ บ่ได้มาคุมมางาโปรดภายช่องยูทูบเบอร์เพิ่น ที่เพิ่นมาหาโชคหาลาภไปให้เอฟซีเพิ่น ขอให้เข้าสามตัวปังๆ งวดนี้ งวดที่ 16 ตุลาที่จะถึงนี้ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ
ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกา เทวา สัททมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสา เทวา สัททมนุสสาเว นรตี เทวา สัททมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิมมิตวสวัตตี เทวา สัททมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายิกา เทวา สัททมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา ภะติ เด้อ บันสาหาบันลือ ให้เข้าสามตัวตรงๆ งวดนี้ เบิ่งเอา เลขทางใดก็บ่เข้าติ บ่มีหม่องสิไปเอาติ
เอา ตัวแรกอาจจะเป็นเลข 1 ตัวที่สองอาจจะเป็นเลข 4 เอ๊ะ เลขคือสิมีหลายตัวแท้น้อยเนาะ เลข 1 คือมาอยู่สูงแท้
เนาะ
ฮะ ว่าบ่ <coughs> เลข 1 คืออยู่สูงแท้ เลข 1 เลข 1 ตัวที่สองเลข 4 มา ใหม่แค่ครึ่งหนึ่งได้เห็นเลขสองตัวแล้ว
โรงพยาบาล
เอาให้ได้สมคำล่ำลือเด้ออาจารย์
เนี่ย
สมคำลือจังเพิ่นว่าเด้อ ให้สมคำล่ำลือจังเพิ่นว่าเด้อถือแต่สามตัวสองตัวนั่น
สามตัว
จอมปลวกยักษ์จอมปลวกพญานาคนะครับอยู่ที่ ศาลาพักศพศาลาพักญาติ นะครับ
มานี่เขาเดียวขาสองสุดเลยนี่
ฮะ แม่นเลขสิมีสี่ตัวอีหลีติเหรอ อาจารย์ ตัวแรก เลขหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่
41
ตัวแรกอยู่เลขหนึ่งอยู่ข้างเทิงตัวนี้หน่อย ตัวที่สองเลขสี่ ตัวที่สามเลขหนึ่งเอา141แล้วพี่น้องเห็นแล้ว141
สิบ่บน
แต่ว่าสิมีตัวที่สี่บ่ มาเบิ่งว่า
น่าจะมี
สิมีตัวที่สี่บ่ เอาสรุปเด้อพี่น้องเลขธูปนี่มาแล้ว141พี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณานะครับ16 ตุลาคม 68นี้นะครับ
14 บ่
ขอกับจอมปลวกยักษ์ใหญ่
11แค่นั้นตัว
เลขบ่ได้หลายตัวครับ สามตัวก็141ถ้าตัดมาก็เป็น1411แค่นั้น งวดวันที่16ตุลาคม2568นะครับ
14 41 แล้วก็11สำนันนะพี่น้องเด้อบ่หลายตัวบ่หลายหางบ่หลายชุด
แมน เพิ่นให้ซ้ำนี่
ครับเอาไปพิเคราะห์พิจารณานะครับขอครั้งแรกกับจอมปลวกยักษ์ นะครับอยู่ที่ศาลาพักศพนะครับผม ให้พี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเบื้องนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ขอให้ทุกคนโชคดีครับในวันที่16ตุลาคม2568นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มักชอบต้องค่อยเอาเนาะบ่มักก็ชอบต้องเลือกผ่านๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ